น้องก็เฮ ทางนี้ก็ฮา เสียงดังมา หนวกหู ถ้าเดินไป มันก็ช้า จะขี่ม้า ไปดู
พระเอกศรรามเนตรราบหรือว่าลูกท่าเรือ อย่าลืมครับพี่น้องฝากผลงานเพลงศรรามมาด้วยเพลงเจ้าข้าเลยเพลงพวงมาลัยเพลงสอนพระรามเพลงประกอบละครเรื่องลิเกหมอลำถึงแม้ว่าละครจบไปแล้วบางท่านยังไม่ได้ชม ก็สามารถติดตามชมย้อนหลังได้ และภาพยนตร์นะครับที่พระเอกศรราม แสดงครับเรื่องพี่วันมาสอน จะเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ วันที่สิบห้า เดือนพฤษภาคมนะครับ สำหรับพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ คืนนี้พระเอกศรราม แสดงอยู่ที่ วัดสุขันธศรีราราม หรือว่าวัดหอมศีลนะครับตำบลหอมศีลอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา และก็แสดงคืนวันนี้ อีกหนึ่งคืนนะครับพี่น้อง สำหรับทุกท่านชาวจังหวัดฉะเชิงเทราจะได้ชมก็ คงจะเป็นคืนวันที่ สิบห้านะครับวัดราชบูรณะ หรือวัดบางปลานะครับตำบลบางปลาอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ และคืนวันที่สิบหกเมษายน วัดหินดาด ตำบลดงน้อยอำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราครับพี่น้อง มีโอกาสใกล้ที่ไหนก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจกันด้วย ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานอุ่นจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเหล็ก ชมการไร่ลำระบำม้านะครับจากพระเอกศรราม และก็พระเอกเนื้อหอมน้องเพชรลองหรือน้องรถเบนซ์พี่ชายบีเอ็ม และดาวตลกน้องเต๋าน้องบาส พี่ ไอ้หนูมีคนขี่ให้ดูนะให้ดีนะคนนั่งดูอยู่ด้านหลังนะไอ้หนูดูด้วยนะรู้ว่าใครขี่ดีไม่ดีคล้องไม่คล้อง สำหรับพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีครับ สิบสองพฤษภานะครับพบกันที่ วัดบุญสัมพันธ์เมืองพัทยา อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับพี่น้อง ฝากติดตามกันด้วยนะครับ และก็อีกงานนะครับแปดพฤษภา พบกันที่วัดร่างบางประกง งานชมรม งานไหว้ครูนะฮะ พระเอกศรรามน้องรถเบนซ์ขี่ม้า น้องเต่าน้องบาสขี่หมู อูด อี อูดอี อูดอูดอี เฮ้ย ชมการแสดงกันไปเรื่อยนะครับยังมีความสนุกอีกหลาย วักหลายตอนนะครับให้พี่น้องได้ชมกัน และคืนวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาครับ ลิเกแสดงที่วัดประทุมคงคารามหรือวัดโรงโป๊ะบางละมุงชลบุรี ก่อนลิเกแสดงมีเทศมหาชาติด้วยนะครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วย และก็วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาแสดงที่วัดตาลร้อม เฮ้ยจึ๊บ ไอ้หนูยังไม่คล้องเดี๋ยวอีกเที่ยวหนึ่ง ยี่สิบเจ็ดพฤษภานะครับวัดตาลร้องนะครับพี่น้อง ปีเขี้ยวไม่ดูเอาแล้วคู่นี้ว่าจะพร้อมไม่พร้อม เฮ้ย นี่มันต้องอย่างนี้ สนุกกันต่อไปครับพี่น้อง ขี่ม้าระวังคนชุดแดงดูนะจะวิ่งตามไม่ทัน ไปแล้ว
ไอ้หนูไปโกรธใครมาลูกเคืองใครอะ